ทำไมศาสนาพุทธถึงให้มีเมียคนเดียว มึงจะมีกี่เมียก็เรื่องของมึงเถอะ มึงจะมีร้อยเมียก็ไม่มีใครว่ามึง มึงมีปัญญาเลี้ยงเมียเหรอ กูเห็นคนเดียวมึงยังไม่มีปัญญาเลี้ยงเขา มึงจะไปสรรหามีปัญญาที่ไหนเลี้ยงคนอื่น คนที่สองคนที่สามคนที่สี่ เลี้ยงคนเดียวให้รอดก่อน เออ คนเดียวมึงยังเอาไม่รอด มึงจะเอาคนที่สองคนที่สาม สติคิดดีๆ มึงมีตังเลี้ยงเขาเหรอ จานมีสักสองร้อยไหมกระโถนนี่ตีกระบาลให้ หน้าตาเขายังดูหนุ่มอยู่เลยเนาะ เออทำไมเขาหล่อขนาดนั้นวะ กูงงมากเลยอะทำไมเขายังดูแบบดูไม่แก่เลย ดูแบบดูเหมือนเด็กวัยรุ่นด้วยซ้ำไปเนาะ หน้าตาแบบ
อาจารย์จะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ไม่ต้องสารแหน่จากเงินกูไม่ใช่เงินมึง ไม่ต้องมาวุ่นวายกับชีวิตกู กูจะไปทำอะไรก็เงินของกูไม่ใช่เงินของมึง สารแหน่อยากรู้กูจะเอาเงินไปทำอะไร วุ่นวายไม่เป็นสุขหรอกครับเกี่ยวหาอะไรกัน มึงจะไม่มีสุขเพราะราวตากผ้าได้ยังไงเนี่ยมึงตอบกูสิ ขอเหตุผลหน่อย มึงเอาราวตากผ้าไปวางหน้าบ้านมันจะมีผลยังไงทำให้ชีวิตมึงลำบากเพราะอะไร อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย คนเรามันจะมีความทุกข์มันต้องมีเหตุปัจจัยของความทุกข์ คนเรามันจะลำบากมันต้องมีเหตุปัจจัยของความลำบากไม่เกี่ยวหาอะไรกับราวตากผ้าเลย ถ้าราวตากผ้ามันสามารถทำให้ชีวิตมึงมีความทุกข์ได้แสดงว่าราวตากผ้ามันฉลาดกว่ามึงนะ มึงควรยกบ้านให้ราวตากผ้าอยู่แล้วมึงคนตื่นทำผมคนตื่นเที่ยง จะเป็นแบบอาจารย์ได้ไหมครับโอ้ยเป็นแบบกูไม่ได้หรอกเพราะกูตื่นเช้า มึงตื่นเที่ยงมึงเป็นแบบกูไม่ได้หรอกถ้ามึงจะเป็นแบบกูมึงต้องตื่นเช้าก่อนอันดับแรก อย่ามาเหมือนกูเลยมึงเหมือนกูไม่ได้หรอก ยากคนแบ่งคนจะทำให้เหมือนกูเนี่ยกูบอกเลยยาก ปล่อยให้มีอย่างกูคนเดียวพอแล้วทุกวันนี้คนก็ด่ากูทั้งประเทศแล้ว แต่มึงรับสภาพไม่ไหวหรอกเวลามาคนมาด่ามึงอะ ให้กูโดนด่าคนเดียวพอแล้วเดี๋ยวกูจะแบกภาระไว้เองผมเห็นสาวสวยในกลุ่มอาจารย์แล้วกามราคะเกิดผมต้องใช้ความพยายามมากเพื่อข่มกิเลสมึงก็อย่าไปดูสิ มึงจะไปดูทำไมล่ะ นี่มันปัญหาเนี่ยมึงเนี่ยมันก็น่ากระโถนตีกระบาลเหมือนกันนะเนี่ยนะ มึงมันสรรหาน่ะ อะไรเป็นเหตุของกามผัสสะ มึงก็เที่ยวไปกดดูโปรไฟล์เขาไงประเด็นน่ะมึงก็ดูเฉยๆมึงจะไปกดดูโปรไฟล์เขาทำไมล่ะนั่นน่ะผัสสะมึงไปสร้างผัสสะด้วยตัวมึงเองอะน่ะมึงก็เลิกสร้างผัสสะอย่าไปดูก็พูดอยู่ว่าอย่าไปดู เมื่อวานเพิ่งจะด่าไปว่าอย่าไปดูมึงก็ยังมาเที่ยวดูโปรไฟล์ชาวบ้านเขาอีก ขอวิธีเถียงเมียหน่อยครับ ต่อให้ใช้เหตุผลหลักการมึงก็ไม่ต้องเถียงจบ มึงไม่ต้องไปใช้หลักการและเหตุผลมึงไม่ใช้มึงไม่สามารถใช้หลักการและเหตุผลกับเมียมึงได้ เขาไม่ฟังมึงหรอกเขาฟังแต่คนอื่น เออมึงอยากให้เมียฟังมึงมึงไปบอกคนอื่นแล้วให้คนอื่นมาบอกมันเดี๋ยวมันจะฟังแต่ถ้ามึงบอกมันตรงๆมันไม่ฟังมึงหรอกกูบอกให้เพราะมันเป็นเมีย กูไม่มีวิธีแนะนำเออวิธีแนะนำเดียวคืออยู่เฉยๆอย่าหาเรื่อง
อาจารย์ครับ ถ้าเราขับรถไปเจอศาล เราต้องบีบแตรไหม
แล้วมึงไปบีบทำไมล่ะ คนเราเนี่ยมันแปลกแล้วมันทำอะไรไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรก็ทำก็ทำตามเขามันตลกไหมมึงว่า ไม่รู้เหตุผลนะไม่มีใครบังคับด้วยนะไม่ได้มีกฎระเบียบอะไรแต่กูบีบ ขับผ่านศาลแป้น ขึ้นเขาสามมุกเจอศาลแป้นขึ้นเขาลงเขาแป้นแป้น ก็อย่างที่กูบอกก็ถ้ากูเป็นเจ้าที่นะกูให้รถทั้งหมดเนี่ยตกเหวให้หมด กูรำคาญวันๆไม่ต้องทำหาแล้วไม่ได้นอน ถ้ากูเป็นเจ้าที่นะไม่ได้นอน มึงรู้ได้ไงว่าเจ้าที่บอกให้บีบแตร อ้าวจริง ถ้ากูเป็นเจ้าที่นะกูเขวี้ยงกระโถนใส่รถ มึงจะบีบหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอจะนอน นั่นน่ะถ้าเป็นกูกูเป็นเจ้าที่นะกูด่าเละ เขาบอกว่ามีต้นมะละกออยู่หน้าบ้านจะเก็บเงินไม่อยู่จริงไหมครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับต้นมะละกอวะกูถามหน่อยมึงเก็บเงินไม่อยู่แล้วใครเป็นคนใช้เงินก็มึงเป็นคนใช้ไม่ใช่เหรอ แล้วมันเกี่ยวหาอะไรกับต้นมะละกอต้นมะละกอมาแย่งเงินมึงใช้เหรอก็เปล่าเอาแล้วมาไปเกี่ยวอะไรกับมะละกอ หัดมีสติสัมปชัญญะพิจารณาหลักเหตุหลักผลหน่อย
อาจารย์ เขามาทำอะไรกันอะ
เขามาทำรายการแหมใครคะยืนมึงก็สารแหนกันจริงเลยนะอยากรู้เรื่องชาวบ้านนี่เก่งนะจะต้องอยากรู้ใครทำอะไรที่ไหนยังไงชะเง้อหน้านี่จะอยู่ข้างบ้านกูนี่ไม่ชะเง้อชะแงอยู่กูริมรั้วบ้านกูเหรอเนี่ยอยากรู้ไปหมดทุกเรื่องกูบอกให้มึงรู้แค่ตัวเองพอไม่ต้องไปรู้เรื่องคนอื่น แม้แต่ว่าวุ่นวายถามใครมาเดินผ่านอะไรไปอะไรมา วุ่นวายจริงๆขอถามหน่อยครับน้ำตาหมา เอาน้ำตาหมามาใส่ตาแล้วจะเห็นผีเนี่ยปัญญาอ่อน เนี่ยที่กูด่าปัญญาอ่อนกูจะด่าเรื่องเนี้ย ทำไมกูถึงด่าว่าปัญญาอ่อนเรื่องแค่นี้มึงคิดไม่ได้เลยเหรอ เอาน้ำตาหมามาป้ายตาอาจารย์ครับหมาหอนเพราะเห็นผีจริงไหมครับกูว่าเห็นมึงอะนะไม่ได้เห็นผีหรอก เห็นมึงมาเลยหอนอะนะทนไม่ได้ไงทนไม่ไหว มันเปรี้ยวปากไงมาเลยหอนหน่อยนึงอะนะมันเห็นมึงอะเปรี้ยวปากเซ็กซี่จัดไงทนไม่ได้หมาเลยหอน ผัวหนูเป็นคนขี้หึง อาจารย์พูดให้หนูผัวหนู ฟังหน่อยค่ะหนูเหนื่อยกับมันจริงๆไม่ได้หรอกมึงมันสวย ผัวมึงมันหึงก็ไม่แปลกเพราะมึงมันสวยไง อันนี้มึงทำใจเถอะ ทำใจนะมึงสวยเกินไปไงมึงสวยมากสวยจัด ผัวมึงก็หึงเป็นเรื่องธรรมดามาเป็นเรื่องปกติมากแหละใหม่ๆก็อย่างนี้แหละ มึงรักษาอาการหึงหวงนี้ไว้นะกูจะบอกให้อีกไม่กี่ปีเนี่ยมึงจะไม่มีอาการนี้แล้วนะ จากเดิมเนี่ยมันตามหึงหวงมึงแล้วมึงก็สะบัดสะบิ้งรำคาญผ่านไปเจ็ดปีแปดปีมึงจะวิ่งตามผัวมึงแทน เพราะผัวมึงเนี่ยจะไม่หวงมึงอีกต่อไปเพราะฉะนั้นมึงเก็บความรู้สึกเนี้ยไว้ เก็บไว้ดีๆรักษาไว้นานๆเพราะอีกไม่นานมันจะหมดจากมึงไป มันจะกลับตาลปัตรหมดกูบอกให้สันดานผู้ชายใหม่ๆเป็นแบบนี้หมด หนูชอบทะเลาะกับผัว เป็นกรรมเก่า ไหมคะเห็นหน้าก็ไม่ชอบใจอ๋อไม่ใช่กรรมเก่าแล้วอันนี้สันดานมึงแล้ว เออดูสิมึงยังไม่รู้ตัวเลยมึงเห็นหน้าเขามึงไม่ชอบใจมึงไม่ชอบใจคือมึงไม่ชอบไงมึงไม่ชอบคืออะไรก็คือมึงสันดานมึงนั่นน่ะมึงจะบอกเป็นกรรมเก่าได้ยังไงอารมณ์มึงน่ะเกิดขึ้นเวลาที่มึงเห็นเขามึงเห็นเขามึงก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบไม่พอใจเขาเอ้าแล้วมึงไปเอามันเป็นเป็นผัวทำไมอ่ะมึงเห็นมันแล้วมึงรู้สึกไม่ชอบขี้หน้าเอ้าแล้วมึงไปนอนกับเขาทำไมไปเอากับเขาทำไมไปเอามันมาเป็นผัวทำไมมึงก็เลิกกับมันไปสิเฮ้ยกูงงฟังแล้วย้อนแย้งมากเลยเวลามึงเอากันเนี่ยฟินมากแต่มึงบอกเวลาเห็นหน้ากันเนี่ยรู้สึกอึดอัดขยะแขยงมากเลยรู้สึกแบบไม่พอใจมากสรุปยังไงเนี่ยกูงงแล้วมึงไปเอามาทำผัวทำหอกอะไรไข่อาจารย์ยานจริงเหรอครับอ่าแล้วไข่มึงไม่ยานเหรอไข่ใครไม่ยานกูขอดูหน่อยสิกูเกิดมากูไม่เคยเจอเห็นใครเกิดมาไข่ไม่ยานหมายังไข่ยานเลยวัวควายยังไข่ยานเลยมึงจะเหลือเหรอเลขบัตรประชาชนควรลงท้ายด้วยเลขอะไรดีครับมึงเลือกได้เหรอมึงสามารถเดินเข้าไปในเขตเออผมอายุครบปีแล้วครับผมอายุครบเท่านี้เท่านี้แล้วครับขอทำเลขบัตรประชาชนขอเลขลงท้ายเท่านี้ครับมึงเลือกได้เหรอมึงถือได้มาถามกูว่าควรจะต้องลงด้วยเสาไฟอยู่หน้าบ้านจะเป็นอะไรไหมครับเป็นมึงมีไฟฟ้าใช้ไงมันจะเป็นหาอะไรล่ะเสาไฟอยู่หน้าบ้านมึงก็มีไฟใช้หรือมึงไม่อยากมีไฟใช้มึงให้การไฟฟ้ามาถอดออกไป